เหลี่ยมทั้งนั้นเลย
ใช่
มันต้องเป็นบัวคุณแม่ถ้าถ้าไม่ไม่เหลี่ยมไม่สวยนะทรงทรงมาอย่างนี้
นึกออกปะ เออ ก็ ก็ใช่ไงถึงต้องการความอ่อนช้อย
คือมันต้องเพิ่มความอ่อนช้อย
อืม
ว่าทำยังไงที่มันจะ
มันต้องมีบัวงอนมา ถ้ามันมีเหลี่ยมมันก็ไม่สวย
ค่ะค่ะ ค่ะ ใจแม่ตะวันอะอยากทำไอ้ฐานบัวรับตัวนี้ด้วยซ้ำหมายถึงถ้าเป็นหน้าต่างนะคะ
ครับ อืม
ทำเหมือนว่าหน้าต่างเราอยู่ในดอกบัวนะ
อืม
เป็นกลีบบัวนะคะ ฐานบัวรับด้วยซ้ำใจคิดนะ
มัน มันมันต้องมีแม่มันต้องมีตรงเนี้ยบอกความหมายกั้นรอบเลย ใส่ไม่ได้อะ
แต่ว่าช่างต้องคิดอีกอย่างหนึ่งของหลวงพ่อเนี่ย ตรงประตูที่อยู่ด้านล่างน่ะ ช่างไม่ต้องได้ทำตรงพวกนี้ ช่างไม่ได้เสียนะเพราะมันติดพื้น
ครับ อืมข้างบนนะครับข้างบนต้องใส่รอบอยู่แล้ว
อ่า แต่ทีนี้ช่างทำแค่สามด้านเนี่ย อย่างเงี้ยแค่นั้นนะ
อืม
เพราะนั้นช่างช่างช่างต้องคิดให้แม่ตะวันด้วยไม่
อันนี้ผมเขียนเพิ่มลายให้นะที่คุยไว้ลาย
เออ เพราะไอเนี่ยได้ทำแต่ด้านบนแค่นั้นเองทั้งหมดสามช่องแค่นั้นเองนะคะ
อืม เพราะคุณแม่ข้างบนมันลอย เราทำตัวรับอยู่แล้วใช่ไหมถ้าลอยปุ๊บตีมันลอยไง
อ่าใช่แต่ข้างล่างนะทั้งหมดอะไม่ได้ทำทั้งหมดเลย
ข้างล่างก็ชนพื้นแต่แต่ต้องเผื่อนี่ไว้เผื่อโบข้อมงไงอีก
ถูก อ่า เพราะฉะนั้นแม่ตะวันน่ะเป็นคนละเอียดนะ